สวัสดีพี่น้องบรรยากาศช่วงเที่ยงครับมาเบิ่งงัวทองครับเป็นง้วดสาวทองแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับงัวสาวทองแรกสูงลอยสามสิบห้าครับทองอยู่ที่หกเดือนแล้วครับสดสดครับสดสดมือนี่เอาไปเลยครับหมื่นแปดครับหมื่นแปดทรงระยะบากเกินร้อยโลครับไผอยู่ระยะบากเกินร้อยโลครับรับไปเลยครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับเหลือตัวเดียวครับลดแจกแจกแถมกันไปครับ งวดเมื่อแปดครับเป็นงวดทองสาวทองแหลกยางดีสีมุ่หมักตานขนเหลี่ยมหยุบๆเลยผูน่ะมุ้ยเหลี่ยมยุบๆเลยพี่น้องสูงลอยสามสิบหาครับล่ามตัวเงาดีเด้อทองหกเดือนแล้วครับสาวทองแหลกยางดีครับอนาคตให้ลูกได้อีกหลายตัวครับผู้ใดคิดว่าสีเหลียงงวดดนดนครับเอาตัวนี้ไปเลยครับประกันทองนะครับตัวทองให้เรียบร้อยครับบ่าวถึงตัวทองให้เรียบร้อยครับ เบืงครับแข่งขานมสีเต่าครับเหล่อมเป็นเหล่อมครับเล่อมเป็นเหลื่อมเข้าเปลียนให้ไม่แล้วครับเร็บงามอยู่เด้อครับเรียบงามอยู่เรียบนาเร็บหลังงามดีบันท้ายสวยดีครับบันท้ายครับยนยนนะครับยนยนครับนี่หมื่นแปดครับมื่นนี่สนใจโทถมากครับบกเกินรอยโลทรงไฮฟี่ระยะราคาหนึ่งหมื่นแปดพันครับนี่เบื่องครับ บชีไลยเด้อรับงัวครับบชีลลยครับนาเลียงอยู่ครับนาเลียงอยู่ครับงัวตัวนี้ครับย่างตัวเดียวคนรอครับเอาไปเลยครับรถแรกแจกแถมครับชิพนี้ครับเหลือมื่นแปดครับมื่นแปดพิกัดทรงใกล้ๆครับพี่น้องครับไกลกับไปบ่ได้คือเก่าเอามื่นแปดครับระยะบ่เกินรอยโลครับโทรมาเลยรับไปเลยหนึ่งมื่นแปดพันครับนี่จะหมกสีดําครับโบฉีบโบแวงครับโบฉีบโบแวงนี่สาวทองแรกครับ สีมุมบักตาดยางดีขนเรียบดีครับเหลี่ยมยุบยุบครับขนขนเหลี่ยมยุบยุบเลยพิกาดอยู่ขอบงวเบาตึงครับบ้านนวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่เบิ้งครับสวดทรงครับเงวอัดลาดเหลียมยุบยุบครับหมื่นแปดเด้อพี่น้องฟ้าวดวนๆครับหมื่นนี้ดวนครับดวนครับหมื่นแปดหมื่นแปดครับ อ้าวสนใจโทร่มาเลยครับสนใจทรมาเลยงัวเปินตะเลียงอีกหนึ่งโตบ่ต้องรอดโดนเพราะว่าเพิ่นทองแล้วครับเพิ่นทองแล้วเอาไปมีแต่เพี้ยนเอาอย่างเดียวครับเพี้ยนเอาอย่างเดียวครับทองก็ลังไงครับงัวนลำเนาครับลำเนาดีหางเป็นผัวเลยหางผัวสีดําครับเพดดาดีโก้างง่ญ่ดีนาเลียงครับนาเลียง งอสมตะน่อยครับง้อสมตะน่อยนี่อน,นาโคตรใหญ่ไ,ไปกว่าน,นี้ยูเดอร์พี่น้องครับบอทันมดใหญ่ครับบอทันมดใหญ่ครับง้อสมตะน่อยทองตะน่อยีะซื้อครับอาเมือนแปดครับซื้อไปเลี้ยงเรียนสำว่าง้อสองโตครับคุณนะ่ะเหลื่อมหยุบหยุบเลยเหลื่อมหยุบหยุบนาเลี้ยงสุดๆุดครับยืนเยียดคิงนิ่งโอ้ยเหลื่อมดีขนาดครับสีมุมมัตารครับคุณแม่คุณพอ่อ มักโทมาเด้อหมักโทมาง้อประกันทองครับตัวทองให้ย่างดีประกันท่องแล้วปูน่ะเข้ากับเปียนไม้หี่เหลียวเอามือน,นี่มือนแปดครับพี่น้องสนใจโทรมาเลยพี่กัสทรงใกล้ๆครับมือนแปดครับเอาไปเลยครับรถแรกแจกแถมกันไปเพราะว่าเมลูก,ก็ขายไปแล้วครับนี่ การนำมูน้ำมันกับเสลียใช้กันแล้วครับตัวนั้นเอาเมือนเปียดกับเอาครับขายออกครับขายออกจะได้หาไม้มาไว้ครับอ้าวเห็นคลิปนี้ก็อยาฝาวลังเลใจครับงอบเป็นตะเลียงแน่นอนครับเอาไปถิมใส่กุม,มูไว้ครับเพราะว่าเพิ่นท้องแล้วครับตุ่มบ่มี่พอตุ่มครับตุ่มครับบ่มีตุ่มเดอ้อ บเคยเป็นลำปีบ้เยผ่านลำปีสนามลบกับบเคยผ่านอา้าวมือนแปดครับรถแรกแจกแถมกันไปว่าแม่สาวท้องแรกนมบ้เยผ่านการดูดนี่สว่งบสซุดบจมหน้าตามีดังจังหน่อยครับดังจังหน่อยะเด้ดังโด่งอยู่ได้เพื่อนนี่นี่เขาออกพุตุปุ สมตะน่อยครับขืนไบสมว้ครับง่วเฝ้ามีโกูกเฝ้าทองนี่ว่าต้องทาจนเท่าจนแก่ดอกสมตะน้อยมีตะน้อยโลดเลี้ยงไปเลี้ยงมากกระสีไงไปนั่มหรอกครับเนื้อนังดีครับล้ำตัวเงาเหลี่ยมยุบๆเอาไปเห็นชิบนี้ปาาพิจารณาไว้นั่มอีกหนึ่งตครับหมื่นแปดครับมื่นนี้ราคานี่รงฟี่โกเกินลอยโลเด้อครับ มื 18, ่นแปดทรงฟรีบอกเกินร้อยโลคครับพูนถ้าไก่ก็รอยโลกอะพิจารณาอีกราค่าหนึ่งครับพี่น้องครับสนใจโทษดวนครับสำหรับชิปนี้กะบาตึงประทุมราชกะขอจคชิปเพียงทนี้ก่อนครับโอกาสนะพ่อกันไหมครับคุณพอ่อคุณแม่ครับอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรง ูเย็นเป็นสูงอยู่รหดปลอดภัยครับประเทศไทยเฮ้าสวัสดีครับผม